สาวๆ Blackpink ไม่แผ่วเลยจริงๆค่ะ พวกเธอเนี่ยเป็นเซเลบสาวนะที่มีงานอีเวนต์ออกแทบทุกวัน เมื่อวานเนี้ยน้อง Lisa ค่ะ เธอเพิ่งไปร่วมงาน Bulgari Aurora Award มานะคะ มาวันนี้ค่ะ อยู่ๆก็พบว่าโรเซ่ค่ะ เธอไปปรากฏตัวในการฉายรอบปฐมทัศน์ VIP Premier ของภาพยนตร์เรื่อง Remember ที่ Megabox Co เอ็กซ์ ทู ซะอย่างนั้นนะคะโอ้โห แล้ววันนี้ค่ะ เธอมาในมาดเท่ๆซะด้วยนะคะ จากคนสวยสายหวานค่ะ วันนี้ขอเปลี่ยนแนวเปลี่ยนลุคนะ มาเป็นลุคแมนๆเท่ๆ แบบนี้แทนนะคะ คุณผู้ชม น้องแชงค่ะ keep look มากๆนะ หน้านิ่งเชียวค่ะ แต่ก็มีการแอบส่ง mini heart นะ ให้กับ Blink ซะด้วยนะคะ อ่ะ งานนี้ค่ะ จบไปแล้วนะคะ แต่ว่าใช่ว่าสาวๆ Blackpink เนี่ยจะได้พักผ่อนกันนะคะ เพราะว่าเห็นว่าพรุ่งนี้ค่ะพวกเธอค่ะจะมีตารางงานนะ จะบินไปนะคะที่อเมริกาค่ะ อันนี้เป็นตารางงานจาก Blink Inter นะ เขาเอามาลงนะ แอดก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าชัวร์หรือเปล่า แต่คิดว่าน่าจะใช่นะคะ ก็เพราะว่าเดี๋ยวสาวๆ Blackpink ค่ะ พวกเธอนะจะต้องไปเล่นคอนเสิร์ตค่ะที่ดัลลัสนะคะ ถึง สอง รอบด้วยกันค่ะ ในวันที่ ยี่สิบห้า กับ ยี่สิบหก ตุลาคมที่จะถึงนี้ แล้วก็ต้องอยู่ยาวไปค่ะ เพราะว่าจะไปเล่นที่ฮุสตันต่อนะ อีก สอง รอบนั่นก็คือวันที่ ยี่สิบเก้า กับวันที่ สามสิบ ตุลาคมนั่นเองอ่ะแอดก็เอาอัปเดตข่าวสารมาฝากแล้วกันค่ะ วันนี้ค่ะโรเซ่ไปออกงานนะคะ แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาคอยติดตามดูกันต่อค่ะ ว่าสาวๆ Blackpink เนี่ยจะบินไปอเมริกาจริงหรือเปล่า เพราะว่าตอนนี้ยังไม่ทราบตารางเวลาบินอยู่เหมือนกันนะคะ แต่คิดว่าน่าจะใช่นะ ยังไงเดี๋ยวมาคอยติดตามกันไปค่ะคุณผู้ชม ก็ก่อนจบคลิปนะคะ ก็อีกเช่นเคยค่ะ อย่าลืมค่ะกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ค่ะในคลิปหน้า